สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มโนแลนด์นะครับ ดินแดนที่ความคิดไม่มีกรอบ เสียงในหัวดังกว่าเสียงลำโพง และทุกเรื่องราวจะถูกเล่าใหม่ในแบบของเราครับ ผมติมครับ
เจครับ
โอเค
คือ พี่ว่าโลกเรามันเครียด
มันเครียด
ทุกวันอะ
ใช่
แล้วก็สิ่งที่จำเป็นสำหรับการมีชีวิตของคนยุคต่อๆไปเนี่ยพี่ว่าจินตนาการ พี่ช่วงนี้พี่จินตนาการว่าพี่จะรวย
โห
เอาจินตนาการนำ
คือตอนนี้ผมมาจินตนาการแล้ว ก็คือ ผมอะ ถ้าทำได้นะผมพรุ่งนี้ผมจะ ซื้อพี่เป็นเพื่อน
พรุ่งนี้เหรอ
ผมรวยแล้วผมจะซื้อพี่เป็นเพื่อนเลย
พรุ่งนี้ถ้ารวยจะซื้อพี่เป็นเพื่อน
พรุ่งนี้ ซื้อพี่เป็นเพื่อน
โอเคแต่ถ้าพี่รวยนะ
อ่า
ถ้าพี่รวยเนี่ยพี่จะซื้อทรัมป์ พี่ซื้อทรัมป์ ให้มันมานั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆเดี๋ยวตัวพี่เองเนี่ยพี่เข้ามา ไปไปมาๆเนาะสองประเทศ
อืม
พี่ตอนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยพี่ก็ คิดถึงบ้านอะ คิดถึงความคลาสสิก
อืม
บ้านเรา สิ่งที่พี่ ห่างหายไปนานเป็น10-20 ปี อาหารไทยนี่ใครๆเขาก็ขึ้นชื่อลือชาแต่พี่เชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่
ประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าข่าวก็คือว่านักท่องเที่ยวน่าจะน้อยลง
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงซอฟต์พาวเวอร์ของเรา
อืม
ของเรานี่มีซอฟต์พาวเวอร์เยอะนะ
เยอะครับ
เยอะมากอาหารนี่ใช่
อ่ะ
นะการศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยอะไรนี่ได้หมด
อ่า
อย่างหนึ่งที่ว่าเป็นชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หมดเลย
อ่า
เช่นวินมอไซค์
อืม
แท็กซี่ ตอนนี้นะ
อ่ะเอาผม
ไม่มีใครไม่รู้จักแท็กซี่ไทยพี่บอกเลย
อ้าว ใช่ใช่ใช่เพราะวินมอไซค์เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์จริงไปประเทศอื่นน้อยน้อยประเทศที่จะมีนะประเทศที่เจริญแล้วไม่มี
ไม่มี ไม่มีบ้านเรามี
อืมแต่เราเนี่ยชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเราเรียกหาวินได้
เนี่ยโหอย่าว่าแต่วิ่งวินวิ่งไปนู่นไปนี่เลย เดือดร้อนอะไรล่าสุดเนี่ยแถวหมู่บ้านที่งูเข้าส้วม
อ่า
เรียกวิน
เรียกวินมาจับงู
เรียกวินมาจับงู วินก็ทำ
ทำไมไม่เรียกกู้ภัยพี่วินไวกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
นะวินไวกว่า
อ่า
เออวินจับงูให้หน่อยได้พี่ ได้ไป200
แล้วเขาเอางูไปด้วยเหรอ
กิน
เออ
ซอฟต์พาวเวอร์
เออ
ไม่มีใครทำได้เอาพี่พูดเลย เอา ถัดจากวินมาอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแท็กซี่
อ่า อืม
เคยเจออะไรบ้างสำหรับเรา
ผมมันก็คลาสสิกนะก็คือเรียกไม่ไป
อ่ะเนี่ย
เรียกไม่ไป เหมา
อืม
อันไหนคลาสสิกคลาสสิกที่เจอ
อ่า อ่าเรียกไม่ไปใช่ไหม
อืม ใช่
มีอะไรบ้าง top five
top five อ่ะคือแก๊สหมด
แก๊สหมด
จะไปส่งรถ
ส่งรถ
อ่า
น้ำท่วม
แก แก๊สหมดส่งรถ รถติด เออรถติดไม่ไป
แสดงว่า top 3เนี่ย
อา
ไม่พ้นอันเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะตรงกับพรบของแท็กซี่ที่นี่
ใช่
ก็คือ
อ๋อเขามี
เขามีเงื่อนไขของเขาอยู่ใช่ใช่เขามีคือตัวแท็กซี่เนี่ยเขาน่าจะมีเป็นกะ
พรบใช่ไหมครับอา
ถ้ามันเลยกะเขาเนี่ยเขาต้องเอารถไปคืนไอ้พวกนี้เขาไม่งั้นเขาจะต้องจ่ายหรือคนต่อไปเขาจะเอารถไปขับ
อ๋อ อ๋อก็คือมันเป็นเหมือนว่ามันมีพรบที่ควบคุมเหตุจำเป็นคือเขาปฏิเสธได้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขอย่างงี้เหรอพี่
อืม มี ใช่อยู่ในเงื่อนไขถ้าพี่จำไม่ผิด
อา
มี3ข้อก็คือ
อืม
หมดกะ
อืม
แล้วก็เป็นที่ที่ประสบภัย
อา
เช่น น้ำท่วมประมาณสักถึงคอแล้วแต่ว่าเรียกแท็กซี่ไป
โอ้โฮ
อย่างเงี้ยอยากบริจาคถุงยางชีพเรียกแท็กซี่ไปไอ้นี่มันไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ไอ้เรื่องถึงความปลอดภัย
เรื่อง อา
แต่ที่เราเจอ ส่งรถเนี่ย เราเจอตอนที่ กลางวันเราก็เจอ
กลางวันก็เจอ
เช้าก็เจอ
เจอแม่งไม่รู้กะแม่งเขานับยังไงผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เออคืองี้พี่ว่ามันเหมือนปัญหาแบบไก่กับไข่อะ
อืม
คือในมุมของประเทศบ้านเรานะมันน่าจะมีองค์ประกอบอย่างอื่นอีกเยอะล่ะ นะอย่างที่ประเทศอื่นเนี่ย คนเขาทำอาชีพอะไรอ่ะเขาจะต้องรับผิดชอบอาชีพของเขา
อา
ใช่ไหมแต่แท็กซี่ที่นู่นเนี่ย จุดประสงค์คือส่งคนให้ถึงที่
ให้ถึง
อย่างปลอดภัยไม่งั้นเขาโดนร้องเรียน
อา
แล้วเขาจบอาชีพเขาเลย
อา
เออจบเลยนะ
ก็คือสมมุติว่าเฮ้ยมากลางทางปุ๊บปล่อยลงเนี่ยโดนแล้ว
บ้านเราจบไหม คือจบเลยไม่ได้จบแค่อาชีพอย่างเดียวนะ จบอิสรภาพด้วย
เข้าคุกงี้เหรอ
เข้าคุกเลย
อ้าวเหรอ
เขาถือว่าเอาชีวิตของอีกคนหนึ่งเนี่ยไปเสี่ยง
นะ
โทรแจ้งตำรวจเลย
ครับ
ตำรวจตามจับติดคุก
โอ้โฮ
แล้วก็โดนพักใบขับขี่6 เดือน
โดนถอดใบอนุญาตอะไรอย่างงี้อืม
บำเพ็ญประโยชน์ ทุกอย่าง แล้วถามว่าคุณเคยทำผิดแบบนี้ใครกล้าขึ้นกับคุณไม่มี แต่บ้านเราไม่ใช่ บ้านเรามีซอฟต์พาวเวอร์ เราเป็นประเทศที่ compromise
อืม
<laughs> เราอะลุ่มอล่วยเราใจดีกับคนอื่นเขาเอางี้
เนี่ย
ในเมื่อ มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไหนว่าเราจะ
เนี่ย
มา ปรับลองมาปรับแนวคิดกันดูนะว่า เราอาจจะพูดแทนเขา เพราะว่าเราไม่ได้ขับแท็กซี่เราลองมาสมมุติดู ว่า ถ้าเราคนเป็นคนขับแท็กซี่ แต่เราจะเป็นคนขับแท็กซี่ในยุคที่ไม่ได้อยู่ในยุคปัจจุบัน
อืม
เราจะเป็นคนขับแท็กซี่ที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปที่โลกนี้จะเป็นไปได้ที่ใครมาแล้วต้องว้าว
สำหรับผม ต่อไปในอนาคตอะแท็กซี่มันจะบินได้
อ่ะเวลาที่ผู้โดยสารมาบอกว่ารถติดเนี่ย
อา
จบละ
ไม่ต้องกลัวรถไม่กลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเราขึ้นไปข้างบน
ก็คือถ้าน้ำท่วมไปได้
อา
เดี๋ยว เรามีไอ้ Parachute คุณใส่ร่มเลยแล้วโดดลงไปตรงน้ำท่วมถ้าอยากดู เป็นบริการส่วนตัว
เป็นบริการ
ใช่
ค่ารถแท็กซี่บินได้
อ่า
มันต้องมีค่ามิเตอร์เริ่มต้นอย่างปัจจุบันเนี้ย35 บาท
อ่า
ใช่ไหม ถ้าบินได้
ผมเริ่มต้นที่35บิตคอย
กด ใช้บิตคอย
ใช้บิตคอยตอนนั้นจะเป็นแบบว่าคริปโตเคอเรนซีละเงินสกุลไอ
fiat นี่
เงินไม่ไหม้ละ
จบละ
จบละ
เงินกระดาษที่
เงินกระดาษไม่มีแล้วใช่ด้อยค่าไปแล้วใช่
ด้อยค่า เหมือนไลฟ์โค้ชพูดกันเยอะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย1บิตคอยเนี่ยน่าจะประมาณ ล้านดอลแล้ว
ๆโอ้โห
ก็คือ35ล้าน ต่อการที่กดสตาร์ทมิเตอร์นะ parachute อีก5ล้าน ถ้าคุณอยากโดดเป็นลงไปดูน้ำท่วม
โห ค่าแรงขั้นต่ำกูต้องเท่าไหร่วะนะ คือไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเวนี้แล้วพี่ก็เอาว่าพี่จะอยู่ข้างล่างก่อนเพราะว่าพี่อาจจะ
อ่า
น้ำในหูไม่เท่ากันอ่ะก็อยู่ข้างบนอาจจะวิวๆหน่อย
อ่า
อยู่ข้างล่างแต่ว่าต้องการที่จะขึ
อืม้
นรถไปก็เรียกเรา
เรียกอะผมลงมา
ก็ลงมา
ใช่
ไอ้ที่พูดเนี่ย
อืม
วันเนี้ยมีจริงยัง
มีแล้วนะ
ทุกวันนี้เนี่ย
เขาพัฒนาตั้งแต่ยุคสงครามแล้วก็คืออันเนี้ยเราคุยกันว่ามันคือแนวดิ่งขึ้นลงแนวดิ่ง
อ่า
ก็คืออย่างแรกเลยที่เราเห็นกันชัดๆเลยเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ขึ้นลงแนวดิ่ง
อ่า
แต่ว่าในยุคของผมเนี่ย มันจะไม่ใช้ใบพัดแล้ว
อ่า
มันอาจจะใช้พลังงานอย่างอื่นที่ขึ้นลงได้โดยที่
เหมือน
ง่ายกว่านั้น
เหมือนไอ้นี่ไหม
ไอรอนแมน
มนุษย์เลย อ่า
อาจจะใช้อย่างนั้น
นะไปท่านี้เลย
อ่า
ตอนออกมาใหม่ๆพี่ล้ออยู่ตั้งนาน
อืม
คือมันหลักฟิสิกส์อะไรของมันว่าเป็นท่าตุ๊ดมากเลยแล้วก็บินขึ้นไป
อืม อ่ะพี่เคยเห็นเครื่องบินแบบไหนที่มันขึ้นลงแนวดิ่งได้บ้างไหม
จริงๆก็มีนะ
อืม
มันมีแล้วแต่ว่าใช้ในการทหาร
อ่าใช่ส่วนใหญ่เป็นกลางทหาร
อ่าใช่ แล้วปัจจุบันนี้ก็โดรน
อ่าที่ขึ้นลงแนวดิ่งเหรอ
ที่ขึ้นลงแนวดิ่งแล้วก็เริ่มมีไอ้พวกไอพ่นอะไรพวกเนี้ย
เพราะจริงๆอะพี่ไอ้ขึ้นลงแนวดิ่งเนี่ยมันทำยากมากนะเพราะว่ามันอันตราย
ตรงไหนอะ
การที่คือ จากปีกให้ขึ้นไปเนี่ยที่ถ้าเกิดไม่นับว่าเป็นใบพัดอย่างเงี้ย เครื่องบินธรรมดามันทำยากมาก
อืม
อย่างเครื่องบินรบที่ไม่มีใบพัดอะตอนนี้มันก็มีขึ้นลงแนวดิ่งได้
ใช่ พี่ว่าพี่ตัดปัญหาเลยเรื่องนี้
เออ
พี่ซื้อโดเรมอน
โอ้โห ซื้อโดเรมอน
ใช่
ให้มันทำอะไรพี่
ให้มันเอาไอ้ คอปเตอร์มัน
คอปเตอร์ไม้ไผ่
ใช่ โดเรมอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวมากและของวิเศษอ่ะ มันวิเศษจริงแต่ปัจจุบันเนี่ย
ใช่ อืม
ของวิเศษโดเรมอนน่ะเป็นจริงหลายอันนะ
ถูก
เออ
เพราะเด็กๆอ่ะผมเคย ทำคอปเตอร์ไม้ไผ่เราชอบโดเรมอนเหมือนกันแล้วก็มาติดหัวแล้วผมโดดจากชั้น10อ่ะลงมา แล้วมันบิดไม่ได้ ผมเลยใช้มือผมอะแกว่งอย่างเงี้ย
โอ้โห
แกว่งอย่างเงี้ยแล้วผมก็ค่อยๆค่อยๆลงถึงพื้นอย่างสบายใจ เพราะผมเพิ่งรู้วันนั้นแหละว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่มันใช้ไม่ได้จริง แต่มือผมเนี่ยอย่างเงี้ยผมลงได้เว้ย
แล้ว
เออ
ลงได้ด้วยเหรอ่ะ
ลงได้
ไอ้ก่อนทำนี่ปรึกษาใครไหมไม่ได้ปรึกษาเลย
ไม่เลยไม่เลย
จินตนาการล้วนๆ
จินตนาการ
ตามชื่อช่องเลย
เออแล้วผมก็แบบลงมาเฮ้ยพอชั้นห้ารู้แล้วมันไม่บินว่ะ
เออ
ผมแกว่งแขนเลย
เหรอ
แกว่งแขนแล้วค่อยๆลงเนียนๆเลย อืม
แต่ตอนนั้นรู้แล้ว
รู้แล้วว่าไม่ได้ใช้มือดีกว่า
ว่าไม่ได้
อืม
งั้นวันมะรืนกูซื้อมือมึงก็ อ่ะถ้าเกิดลอยฟ้าปุ๊บแล้วบอกว่า พี่แบตผมหมด
แบตผมหมดตอนนั้นผมไม่ได้ใช้พลังงานแบตแล้วไง
ใช้อะไร
ผมใช้เป็นไอ้นี่ไอ้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์
อ่า
คือใส่อันเดียวอ่ะเหมือนเรือดำน้ำอะพี่
อ่า
อันเดียวอยู่ได้20 ปีอ่ะ
โอเค
อ่าแล้วก็ 20 ปีก็ปลดระวางไปเลยผมก็ซื้อคันใหม่
แก้ยังไง ซื้อคันใหม่ทุบทิ้งเลย
อืม
เออใช้เหมือนในเนี่ยไอ้อะไร power bank อะ
อ่ะรถเก่าพี่อยากขึ้นไหมล่ะ
ไม่อยากขึ้น
แท็กซี่อ่ะอ่า
อืม
แอร์เย็นเพลงเพราะรถผมอ่ะ
อืม
อืม
โอเคอ่ะแบตก็เหมือนแก๊สเนาะ
ใช่ซึ่งไอปฏิกรณ์ไอเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในเรือรบของอเมริกาก็ใช้ คือพลังงานมันอยู่ได้แบบ20 ปีอะพี่โดยที่ไม่ต้องเติมอะ
อืม
อืม
อันเนี้ย พี่รู้ดีเลยเพราะว่าพี่เป็นคนขายให้กองทัพเอง
เออ เฮ้ย
เอ้าพูดไปเล่นไป
แสดงว่าพี่ไม่รู้เดี๋ยวว่าใครเป็นคนสร้าง
เฮ้ย
ผมสร้าง
นายเป็นคนสร้างไอ้ที่พี่ซื้อนี่ซื้อให้นาย
ซื้อผมไปขายต่ออีกทีนึงแต่ผมสร้าง
โอ้โห ชีวิตนี้กูจะชนะใครบ้างวะเนี่ย
เรามโนแท็กซี่ลอยฟ้าไปแล้วพี่
อ่า
มันน่าจะห่างกับเราไปประมาณผมว่าน่าจะมีเกิน50หรือ100 ปีมันไม่เราไม่ทันแน่แท็กซี่ลอยฟ้า
ไอ้นายเนี่ยไม่แน่ไอ้พี่อะ100%
แต่แล้วกลับมาที่มันใกล้ตัวกว่านั้น
ไอ้ เออโอเค
อันนี้กลับมาใกล้ตัวกว่านั้นที่เราเห็นชัดๆเลยตอนนี้มันมีแล้วก็คือ แท็กซี่ไร้คนขับ อืม
มี
มันมีแล้ว
อันเนี้ยมี
มันเป็นยังไงผมไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้
อันนี้อยู่ที่สหรัฐ
อืม
downtown LA คนนิยมใช้ ตอนแรกๆเนี่ยคนไม่กล้า เพราะว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยตัวพี่เองก็กลัว ตอนเห็นที่แรกเนี่ยเข้าใจผิด
ใน
นึกว่าเป็นรถสำรวจของ
Google
Google แต่พอไปดูดีๆอะไม่ใช่ Waymo คืออะไร คนละยี่ห้อ
อ่า
แล้วมีกล้องติด
รอบคันเลย
รอบคันเลย
อืม
แต่ที่มันไม่มีคือมันไม่มีคนขับ
อืม
เคย แบบตกใจอ่ะเหมือนคน เหมือนเราเป็นคนบ้านนอกแล้วเราไปอยู่เจอตึกเจอเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย
เออ ผีหลอก
ยืนมองแบบ คนไปไหนวะรถวิ่งเองได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปศึกษาโหลดแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บลองเรียก
เออ เออ
พอเรียกลองเรียกมาดูเนี่ย ข่าวที่ออกมามากสุดเลยก็คือ ขับรถไอ้รถที่ไม่มีคนขับเนี่ย ชน
อ้าว
มันชน
อืม
มันแยกไม่ออกว่าอะไรมีชีวิตอะไรไม่มีชีวิต ในตอนนั้นนะ เราก็ไม่กล้า คนก็ไม่กล้า แต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาถึงจุดหนึ่งแล้ว มันสามารถแยกออกว่าอะไรเป็นสิ่งของอะไรที่เป็นสิ่งของปลูกสร้างถาวร อะไรที่เคลื่อนไหวอะไรมีชีวิตแม้กระทั่งเศษถุงพลาสติกเศษอะไรพวกเนี้ยมันสามารถแยกออกแล้วมันก็วิ่งผ่านไปได้ ซึ่งอันเนี้ยมีจริง วิธีเรียกก็ง่าย กดแอปผูกบัตร ขึ้นรถไปถึงจุดหมาย เสร็จแล้ว ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันหนึ่ง เขาจะให้ เราเนี่ย ลงคอมเมนต์เกี่ยวกับทุกเรื่องเลย ว่าคุณใช้บริการของอะไรไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณพอใจไม่พอใจอ่ะคุณเขียนเข้าไปเขาจะมีแบ่งเป็นส่วนลดให้ในครั้งต่อไป
อืม
ถ้าเราแสดงความคิดเห็นนะเขาดึงดูด คือแอปพลิเคชันเนี้ยพูดได้ไหม
พูดได้
พูดได้เลยเหรอ
พูดได้ดิ
พูดได้เลยนะ
พูดได้ดิ
เป็นแอปพลิเคชันชื่อ Yelp
เยล
ถ้าดูอยู่นะ
อืม
มาเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราได้เลยนะ
เอาเข้าได้เลย
เพราะว่าขายตรงเลยนะ
อา
คือ Yelp เนี่ย พอเราอะไรไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็ลองเรียกดู
อืม
พอลองเรียกดูเสร็จคิดว่าเอ้ย สักครั้งว่ะ
อา
แต่นี้พอเราเรียกมาปุ๊บเนี่ยมันหลอน ไม่กล้าขึ้น สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม หาที่เปิดประตูไม่เจอ
อา
เคยขับเทสลาไหม
เคยนั่งครับ
อ่า
มันเปิดยากมันใช้นิ้วก้อยนิ้วโป้ง
อ่า
ดึง ต้องกดก่อนแล้วก็ดึงออก
พี่ feel นั้นเลย
อา
พอรถมันมาเสร็จปุ๊บพี่ไปยืนมองกับเพื่อนสองคน แล้วก็คือเราจะไปถามเพื่อนก็ เสียฟอร์ม
อาไม่ได้หรอก
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราคนไทยต่างด้าว
เออ
ไร้การศึกษา เราก็บอกเฮ้ย กูเรียกรถแล้วมึงเปิดประตูดิ
อืม
เราไปเวนะ
อ๋อไปทางแบบว่าเจ้าพ่อเลยอะอา
ไป บอกให้กูเรียกรถแล้วมึงเปิดประตูดิ
อา
ไอ้นี่ก็ไม่เป็นเหมือนกัน
อา
มันก็มอง เปิดประตูเหรอ
อืม
คนอย่างกูต้องเปิดประตูให้มึงเหรอ
อาเป็นงั้นพี่อา
ฮะ เจ
เออ
นี่ใคร
อืม
American citizen
อา
กูก็ citizen
เออ
มึงจะจ่ายค่ารถไหม ถ้ามึงไม่จ่ายมึงเปิดประตูงั้นกูจ่าย
อ้าว
กูจ่ายให้ก็ได้
อา
มึงเปิดเด้เจ
อืม
พี่ตัดบทเลย เฮ้ยเพื่อน เราว่าเรื่องความปลอดภัยอ่ะ เป็นสิ่งสำคัญว่ะ
เออ
ว่าเรียกคนเรียกรถที่มีคนขับดีกว่า ถ้ามึงกับกูขึ้นไปอ่ะ
เออ
มึงคิดดูนะเว้ย
เออ
คนที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะ ไปเวดราม่า
อ๋อ
คนที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะ
ไปสเออรักษาความปลอดภัยเออ
แฟนเราอ่ะ แฟนนายอ่ะ
อื้อฮือ
ครอบครัวเราอ่ะอนาคตของชาติอ่ะเฮ้ย
โอ้โฮไปขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทำไงอ่ะ
เออ
กูว่า cancel เถอะ เรื่องของเรื่องคือ
เปิดประตูไม่เป็น
นี่คือ ประสบการณ์ตรง ที่มี
อ่ะ
อ่าใน
อันนี้คือจากแอป Yelp
อันนี้คือจากแอปของเขาแต่ Yelp เนี่ยเป็นแอปที่ไว้สำหรับ คอมเมนต์
อ๋อ Yelp คือไว้คอมเมนต์
ใช่
บริการ
บริการคือทุกคนโหลดมาใช่ไหมพอโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมไม่พอใจคุณเนี่ยผมกดเลย ติ๊ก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 เขาเช็คเลย เขามีทีมเช็คเลยพอเช็คเสร็จปุ๊บขึ้น bad review เขาตรงไปที่ร้านเลยถ้าร้านยืนยันว่า ร้านทำอย่างนั้นจริง เขาติดแบ็คลิสต์ แล้วคนที่เขามาดูในแอปเนี่ย
อืม
เลิกใช้บริการ
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ยเขาอะต้องมีหน่วยงานตรวจสอบเพราะว่าไม่งั้นมีการแกล้งกันแน่
ของเขาเลย แกล้งกัน
อ่า
ซึ่งคุณรู้ใช่ไหมว่า ไอ้ที่อเมริกาเนี่ยเวลามัน sue กันทีหนึ่งเนี่ย
เออ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
มัน เออ
ซื้อแท็กซี่คือเนี่ยซื้อทำได้เลยอะ ซื้อกาแฟร้อน เคยเห็นข่าวไหม สั่งกาแฟร้อนมาแก้วหนึ่งแล้วบอกว่าร้อนเกินไป ได้ไป30 กว่าล้าน
โอ้ฟ้องกันยับ
พี่ฟังข่าวปุ๊บพี่รับไม่ได้รุ่งขึ้นพี่ไปร้านกาแฟเลย สั่งกาแฟร้อน กูกะรวยเลยอะ
อ่า
เออ จิบกาแฟโอ้ยร้อนเลยนะบอกคุณแม่เขาเล่นแล้วไอ้คนหน้ามือเขาเล่นแล้วแดกๆแล้วก็ไปได้ได้ <chuckles> เพราะฉะนั้น ถ้าแอปนี้เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่แท็กซี่อะ ทุกสิ่ง ร้านข้าวบริการไม่ดีสกปรก อาหารที่แพงเกินไป หรือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับงานบริการ
มันผมว่า
ไม่ใช่แค่เอกชนนะ
อา
รัฐบาล
รัฐบาลก็โดนด้วย
ก็โดนด้วย
อืม
ถ้ามีการร้องเรียนขึ้นมาตรงนี้ เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเกิดการสอบสวนทันที
เฮ้ยแสดงว่ามันเป็นประโยชน์กับ นี่นะ กับประเทศนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ผมว่านอกจาก Yelp จะเข้าเราแล้วเข้าเราแล้วแหละ เขาอะต้องให้เราสองคนเป็น CEO ของ Yelp ประเทศไทยด้วย
อันนี้ ไม่แปลกอยู่แล้ว
อา
เพราะว่าคนที่รวยที่สุดในโลกสองคนนี้ใช่ไหมคน
ได้อยู่ดี
นั่งอยู่ตรงนี้
อืมกลับมาที่แท็กซี่ก่อน
อืม
ว่า ถ้าสมมุติเราเอาแท็กซี่ไร้คนขับมาอยู่ที่ไทยอะพี่
อ่า
เป็นไปได้ไหมแล้วเราเป็น CEO อะ ผมเปิดบริษัทหนึ่งพี่เปิดบริษัทหนึ่ง
อ่า
โชว์ฟังก์ชันพี่ก่อนว่าจะเราจะสู้กันเนี่ย ของพี่เป็นยังไงอาแข่งกันนะ
อ๋อแข่งกัน อ่าแข่งกัน
อะแข่งกันเนี่ย ที่เป็น CEO ชื่อบริษัทอะไรไอ้ไวตามินเจพี่
อ่าถูกไว้
ไวตามินเจ แท็กซี่ไร้คนขับ
โอเค
อืม
สำหรับ แท็กซี่ของผมนะครับ หนึ่ง ไปรับถึงที่บ้าน
ไปรับถึงที่บ้าน
เริ่มต้นที่19 บาท
เริ่มต้นที่19บาท
ทั่วประเทศ รับวันนี้ ถึงพรุ่งนี้ เริ่มต้น19 บาท ไปรับถึงบ้าน และในรถแท็กซี่ทุกคันมีส้วมให้
ขี้บนแท็กซี่ได้เลย
<laughs> บ้านเรารถติด
อ่า
ใช่ไหมแล้วมันวิ่งไปเนี่ยมัน
ครับ อ๋อ
นอยนอยทิ้งนองทิ้งนองไปเนี่ยบางที
เป็นจุดแข็งนะ
เปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบจอดก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมลงไปแต่เดี๋ยวกลับมาไม่ได้อะไรมีส้วมอยู่ในนั้นเลย นอกจากมีส้วมแล้วเนี่ย
อ่า
เวลาเราวิ่งไปเนี่ยเราจะไม่วิ่งตามถนนอย่างเดียว
อืม
เราจะมีเลน
เลนส่วนตัว
เลนส่วนตัว สร้างเลนเลย
ก็คือไม่เจอรถติดแน่นอนของพี่
ไม่เจอรถติด
อืม
แต่ว่าเผื่อระยะทางไกลไง
อืม
นะแบบใครที่แบบนั่งรถไปไกลๆแล้วรู้สึกปวดฉี่ไม่อยากอั้นอั้นไม่ได้ เราจะมีระบบโถห้องน้ำเข้าให้ฉี่ตรงนั้นเลย ฟิล์มทุกอย่างปรับมารับถึงบ้านเริ่มต้น19 บาท
งั้นบริษัทผม
ว่ามา
ผมจะแข่งกับพี่ก็คือ บริษัทผมเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการถอนขนไก่
ถอนขนไก่
กับถอนขนนกกระจอกอะจะใช้เวลาเท่ากันแต่มันได้เนื้อเยอะกว่า
อ่า ก็คือ
ไม่เกี่ยวอะไรเลยเด็ก ของพี่มีห้องน้ำในรถใช่ไหม ผมไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดาของผมเนี่ยสมมติคุณขี้ในรถผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมห่อกลับบ้านให้ด้วยให้คุณเอาขี้กลับบ้านได้เป็นปุ๋ย เป็นการ reverse osmosis ในรถผมสมมติคุณขี้ไปแล้วแหละผมหมักเป็นปุ๋ยให้ภายในแบบ10
ปึ๊บ
นาทีอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บคุณได้ขี้คุณกลับบ้านนะแบบเป็นปุ๋ยนะ ไม่มี waste นะ รถผมรักโลกอ่ะ
โอเค
อ่า
สตันอยู่
ส่ง
สามารถเอาขี้กลับบ้านได้ด้วย
คุณกลับบ้านได้ งงไหมล่ะว่าขี้ไปเก็บไว้ไหนถูกไหมล่ะปกติอ่ะพี่ทำห้องน้ำอย่างเนี้ยมันก็ต้องเก็บไว้สักที่หนึ่ง
อ่า ค่ะถูก
มันเหม็น
อ่า
คนต่อไปใช้เนี่ยมันเขาจะไม่สบายใจว่าเอ้ยขี้ใครก็ไม่รู้มีกลิ่นรอดมาหรือเปล่า
อ่า คือแรปให้เลย
ผมไม่เลย ผมไม่นี่เลยผมทำเป็นปุ๋ยให้เลย
ห่อให้เลย
เอาขี้กลับบ้าน
พอเสร็จปุ๊บให้วันนั้นเลย
ใช่
คุณได้ขี้ตัวเองกลับบ้าน
ก็ขี้ไปกลับบ้าน
ค่าใช้แท็กซี่
ใช่ใช่ใช่ที่ผม
โอเค
นี่จะได้กำได้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณปวดเบาในรถของผมก็จะคือขายน้ำที่เป็นจากฉี่ของทุกคน
เอาไป เอาไปทำอะไร ฮะ
เหมือนบนอวกาศเลยพี่ที่เขาต้องกินฉี่ตัวเองแต่เอาฉี่ไปหาผ่านกระบวนการเป็นน้ำซะ
แยกเอาปฏิกูลเอาสิ่งสกปรกออก
ใช่แล้วผมขาย
คัดน้ำมาไว้
ขายด้วย
แล้วขายน้ำ
ขายน้ำนั้น
ขาย
ซึ่งในน้ำนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่ปกติธรรมดานะเราเห็นอาจจะเห็นน้ำที่เรากินกันทุกวันเนี้ยมันฉลาดเหมือนกัน
เรียก อ่า
แต่น้ำที่ผมขายในรถอ่ะคือผมจะสกรีนชื่อด้วยว่าเป็นของน้ำของใคร อย่างพี่เจขึ้นรถผมล่าสุดแล้วพี่เจฉี่ปุ๊บ
ปึ๊บ อ่า
ทำกระบวนการน้ำออกมา by วิตามินเอ
อืม
อันนี้คือเยี่ยวของพี่เจ
เออ
อ่า
เชิญดื่มได้
ดื่มเยี่ยวฉันได้เลย
เชิญดื่มเยี่ยวผมได้ครับ
ซึ่งคุณจะได้ส่วนแบ่งนะถ้าเยี่ยวคุณขายออก
ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้โห เป็นการผลักดัน
เป็น partner เหมือนเป็น partner กัน
นี่คุณไม่ได้แค่บริการนะเนี่ย
คือผมอยากให้ทุกคนมาเยี่ยวที่รถผม
เออ
แล้วคุณได้กลับไปด้วย
กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ใช่
สร้าง SME
ใช่
เชื่อไหม จินตนาการของทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดกันออกมาเล่นๆ กลับมีประโยชน์อย่างมหาศาลผมพูดทิ้งท้ายเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่ผมชอบมาก
อ่า
นักวิทยาศาสตร์ของนาซาผมพูดชื่อเลย
อ่า
เขาระดมทุน 1,000 กว่าล้าน
อ่า
เหรียญ
อืม
เพื่อผลิตปากกาที่จะขึ้นไปเขียน บนอวกาศ
อืม
ที่ไร้แรงโน้มถ่วง และเขาสามารถทำได้ หมดไปพันกว่าล้าน
อ่าได้ปากกาหนึ่งด้าม
ได้ปากกามาหนึ่งแท่ง เรื่องเนี้ยตกไปที่อินเดีย
อืม
อินเดียบอกว่า
เออ
ทำไมมึงไม่ใช้ดินสอวะ
อ้าว พันล้าน และปากกาที่ไปอยู่บนอวกาศได้
จินตนาการการพูดเล่นความคิดที่เรียบง่ายเรื่องไร้สาระที่เราคุยกันวันหนึ่งมันจะเป็นประโยชน์
ใช่ จินตนาการมันสำคัญกว่าความรู้พี่
จริงๆเนี่ย
สุดท้ายแล้วอ่ะ
ไอสิ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ย
อืม
มันดูเหมือนเราพูด เอาสนุกอย่างเดียว แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามาจากโจทย์เดียวกันก็คือเราอยากจะให้อะไรสักอย่างหนึ่งของบ้านเรามันดีขึ้น
มันพัฒนาขึ้นใช่ใช่
ใช่ไหม แล้ว สิ่งมหัศจรรย์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ในโลกของเราในสังคมมนุษย์เราอะ ล้วนแล้วมาจาก จินตนาการ และบ่อยครั้งที่เรื่องดีๆเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการพูดเล่น
อืม ก็นั่นแหละครับก็ความจริงมันเป็นเรื่องมโนเนาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ในอนาคตใครจะไปรู้ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับถ้าชอบหรือว่ายังไงอยากให้เรามโนเรื่องไหน ลองส่งเรื่องมาให้เราหน่อยแล้วก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่าอ่ะอันนี้เป็น EP แรกของเราเป็นยังไงสนุกไหมอยากให้เพิ่มเติมอะไรยังไงบอกได้เลย
ได้ เขียนลงมา
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
เพราะว่าทีมงานเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์
อ่านหมดครับ
อ่านหมดเลย
อ่านหมดถ้าเขียนไม่ดีด่าด้วย
อุ้ย
ก็ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
มโนมโนอันนี้มโน
เรายอมรับทุกคำติชมครับผม
ครับ
ครับ
เพราะว่าเยลกำลังจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราใช่
ใช่ใช่ต่อไปเราสองคนจะเป็นคนที่รวยสุดในประเทศไทย
ใช่
อืม
แล้วก็จะค่อยๆกระจายกันไปแล้วซื้อ
เป็น ซุปเปอร์ยูนิคอร์นคนต่อไป
มีสองเขา
อืม
ออกด้านข้าง